สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ช่องแอด Pierrapharoi นะคะ อ่ามาดูผลสรุปนะคะของวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเข้านอยเฉพาะกิจนะคะนอยแรกเลยนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งสี่ตรงๆนะคะ หนึ่งสี่นะคะ อันนี้แอดเขียนผิดนะคะแล้วก็เลยเขียนใหม่ในคลิปเลยนะคะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาเขียนเนาะแต่ว่าก็ไม่เข้าเนาะสามไม่เข้าสามไม่มานะคะ หนึ่งสี่นะคะวิ่งรูดหนึ่งนะคะก็เข้านอย เฉพาะกิจนะคะ ก็ไปให้ไวเลยนะคะแปดมาดีมากๆเลยแปด เก้าหกแล้วก็เก้าแปดนะคะในตารางก็มีแค่แปดเนาะ การคำนวณของอ่าแอดแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ อ่าก็มาเข้า ในตารางห้าสี่นะคะ ห้าสี่สี่หนึ่งนะคะ อันนี้เข้าในตารางนะคะห้าสี่นะคะให้แปดเจ็ดนะคะพี่น้องจ๋าแปดเจ็ดมาข้างหน้าเนาะ หกไม่มานะคะ สองเจ็ดนี่แอดให้เมื่อวานนะคะสองเจ็ดนี่เนาะ กับสองห้าหลุดไปนะคะสรุปนะคะเข้านอยเฉพาะกิจนอยแรกนะคะหนึ่งสี่นะคะตัวเน้นนะคะตัวเน้นให้ อ่าส่วนห้าสี่นี่เข้าในตารางนะคะ ถ้าท่านใดหยิบจับแนวทางไปนะคะก็ ก็ยินดีด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เราไปลุ้นกันต่อนะคะของวันที่สองนะคะ ของวันที่สองเรามาลุ้นกันต่อเลยนะคะ แอดคิดมาได้นะคะ สาม แปด เก้า สี่หนึ่ง สองนะคะ ท่านใด ไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะก็สามารถจับในตารางได้นะคะ แอดให้เด่นสอง เด่นสี่เด่นหนึ่งนะคะ สองและสี่นะคะ วิ่งรูด มาดูตัวเจาะนะคะ คู่เจาะ สองหนึ่งนะคะ สองสาม สองสี่ สองแปดนะคะ ส่วนสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก็ การคำนวณไม่เหมือนกันนะคะ กับแนวสูตรมัดรวมนี้คำนวณไม่เหมือนกันนะคะพี่น้อง ถ้าใครชอบสูตรเม็ดเดียวนะคะ ก็ตามสูตรเม็ดเดียวนะคะ ถ้าใครชอบสูตรมัดรวมก็ตามสูตรมัดรวมนะคะ สี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า แอด แอดเสียงไม่ค่อยดีเนาะ แสบคอนะคะ วันนี้ก็เลยพูดเสียงเบาหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชุดกันนะคะ แอดให้การเบิ้ลนะคะ วันนี้เนาะ สี่สี่นะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็สองสองนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ จับวินในตารางนะคะ เพราะว่าในตารางของเราเข้าดีนะคะ มาดูตัวที่แอดชอบนะคะ สองสี่สองแปดนะคะ สี่ห้าสี่เก้านะคะ ชุดกันเบิ้ลก็ให้สามคู่นะคะ สายเบิ้ลชอบตัวไหนก็เลือกไปพิจารณาเนาะ สำหรับพี่น้องท่านที่ขอเลขบัญชีเข้ามานะคะ จดไว้แคปไว้ได้นะคะ ถ้าสมออยากจะ อยากจะร่วมสมทบทุนนะคะ สนับสนุนช่องเข้ามาเนาะ ทองเพียรสอนเศษนะคะ เลขบัญชีออมสินนะคะ แอดเขียนไปข้างบนเพราะว่า เดี๋ยวหลุดเฟรมนะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แปด แปด แปดนะคะ อันนี้คือเลขบัญชีแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางการแนะแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ